เรื่องของเราพี่ถามตรงๆเลยไปเริ่มรักกันตอนไหน
เออ
ครับ
พี่ถาม
เข้าเลย
แต่ให้พิมพ์ตอบแล้วกันนะครับ
ตรงๆเลยไปเริ่มรักกันตอนไหน
อ่ะไป
ผมง่วง
รีบ
เอาเฮ้ย
แน่ใจไปซื้อน้ำปลาเฉย
ไปรักกันตอนไหน
โห
<laughs> คือจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นแบบ feel เพื่อนมาก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้พูดคุยได้ปรึกษากันเป็นเหมือน
ใช่ใช่
partner กันมาตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า ก็เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าไปเริ่มตอนไหน
ใช่
อืม
ก็ทุกวันนี้จริงๆก็ยังเป็นเพื่อนเป็นก็ไม่รู้ว่าก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันไหม
มันเป็น feel อย่างนั้นมากกว่า
ใช่เป็น feel แบบเป็น feel เพื่อน
ใช่
พี่เข้าใจผิดมาตลอดพี่นึกว่าเป็นแฟนกันแล้ว
ก็เป็นแล้วครับแต่ว่า
ก็เป็นแหละ
หมายถึงว่า
เขาแค่อยากฟังนี่แหละมั้ง
อ๋อ ครับใช่
ค่ะ
เป็นแฟนกันแล้ว
เป็นแฟนกันมาแล้วกี่นานแค่ไหนแล้วท่านที่เป็นแฟนเออเป็น
นะ
อุ้ย
นานแค่ไหนแล้ว
ระยะเวลา
ระยะเวลา
ไม่ได้นับเลย
เออที่เราใช้
เออไม่ได้นับนะ
สถานะเนี้ย
มันก็ไม่ได้แบบมีการ แบบตกลงตรงอะไรอย่างงี้ป่ะแต่ว่ามันก็รู้
เออ รู้กัน
แล้วมันมี moment ขอการเป็นแฟนไหม
ไม่งั้นพี่ถามแบงค์
moment ขอการเป็นแฟนอ่ะเออ
moment เหรอครับมีปะวะ
นี่ก็ว่าแบงค์เราเป็นผู้ชายลูก
อาจจะเป็นแบบว่าพออยู่แล้วก็แบบสนิทใจกันขึ้นเรื่อยๆมากกว่าครับเป็นแบบว่าระยะเวลาอะไรอย่างนี้
ไม่พี่ถามในแง่ของแบงค์แบงค์จีบเขายากไหมด้วยความที่พิมฐาเขาก็ฮอตในระดับหนึ่งอยู่
สาวฮอตเขาเป็นสาวฮอต
เหรอ <laughs> เป็นสาวเหรอ
ก็ ใช้ความแบบ ค่อยๆแทรกซึมครับผมค่อยๆแบบว่าคอยแบบปรึกษาปัญหาอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ด้วยแล้วก็ปรึกษากันละกันอะไรอย่างงี้มากกว่าไม่ได้แบบโพ่งๆไปว่าเฮ้ยพี่ขอชิมนะอะไร
อ๋อ
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น
แล้วพิมฐารู้ไหมว่าเขาใช้วิธีนี้แทรกซึมมาเพื่อที่จะแบบว่า
รู้ไหมเขาจีบอ่ะ
เกินคำว่าเพื่อน
ก็ไม่เขาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่เล่นทีจริงกับจริงๆเขาก็เป็นอย่างนี้กับทุกคนนะหมายถึงว่า
อ้าว แบงค์
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาเป็นคนอัธยาศัยดีไงเขาก็แบบว่าชอบแซวชอบอะไรอย่างนี้ทุกคนให้ทุกคนสนุกสนานอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้คิดว่าแบบคือเราไม่ได้เก็บมาคิดแหละเอาง่ายๆว่าแบบเอ้ยเขาเข้ามาในเวไหนอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม ครับ
ดู
ก็เป็นธรรมชาติมากกว่าค่ะ
เขาดูแลดีเราดีไหม
ก็สลับกันดูแลเนาะไหม
เออ
เขาถามว่าฉันดูแลแกดีไหม
อ๋อดีดีดีต้องตอบก่อนว่าดีอ่ะก็ดีค่ะ
เออ
แล้ว
ก็
แล้ว
เรารู้ตอนไหนแล้ว
เป็นสไตล์เขาแหละ
เรารู้ตอนไหนว่าเขาจีบเราอะ
ก็ไม่รู้ไงหมายถึงว่า
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยครับ
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยค่ะว่าอ๋ออาจีบเหรอ
ไม่ใช่
โอ้
อืม
ย
แล้วอะไรที่ทำให้เราใจอ่อนยอมเป็นแฟนกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆสำหรับพี่ว่าปล่อยเป็นธรรมชาติเนอะ
เออ
หมายถึงว่ามันไม่ได้มีการแบบโอ้ต่อไปนี้เราจะอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็น feel แบบเป็นเพื่อนสนิทกันไปชวนกันไปเที่ยวชวนไปกินของคือไลฟ์สไตล์ไปทางเดียวกันด้วยอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบเพื่อนที่ชวนกันไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่าใช่ ใช่
อย่างวันนี้ตื่นเต้นไหมที่เราได้สัมภาษณ์สื่อครั้งแรกพิมฐา
ตื่นเต้นมากค่ะเนี่ยพูดรัวไม่รู้พี่เข้าใจหรือเปล่า
แบงค์เขาได้มีการแบบว่า
train ไหม
train
อ๋อเขาเป็นมืออาชีพเนาะเขาไม่แทนเขาขู่
เฮ้ย
กูว่าอะไร
กลัว
มาอยู่นะ
ไม่บอกว่า
เออ
ครั้งแรกนะเนี่ยพูดไปเลย
ผมบอกอยู่แล้วว่าแบบพี่ๆนักข่าวเขาใจดีกับแกอยู่แล้วเพราะว่าพี่ๆนักข่าวน่ารัก
เขาใจเดียวเออ ใช่อันนี้ก็พูด
โอ้ย
ใช่ไหมครับ
ฉีด
เหรอ
น่า
ฉีดยาใช่ไหม
ไม่ได้
น่ารักตัวเล็ก XS
ใช้แกกับฉันครับ
ใช่เออใช่ใช่
เพราะพอมันเป็น feel เพื่อนมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วจริงๆคือตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็น feel เหมือน partner มากกว่าเพราะว่าเราอย่างเช่นผมก็แบบ
เออใช่ใช่
ทุกวันนี้ก็จะมีเขาคอยแบบช่วยจัดการชีวิตให้หลายๆอย่างเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
<laughs> เรื่องอาหารการกินหรือว่าเรื่องแบบว่า จัดทริปหรือว่าปรึกษาเรื่องปัญหาธุรกิจอะไรเงี้ยครับใช่
อ่าใช่ใช่ทุกเรื่องแหละ
คือมาช่วยเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดไปอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับก็ขาดไปเยอะเหมือนกัน <laughs> ช่วยเติมเต็มเยอะเหมือนกันครับผม
แล้วพิมถาม
หลายคนแซวว่าแบบแบงค์เป็นคนคลั่งรักจากแบบคลิปอะไรอย่างเงี้ยที่ทำด้วยกัน
เออไม่ใช่ครับ
อ้าวแก้ตัวไปเลยแก้ตัวไปเลย
จริงๆแล้วผมแบบไม่ได้แบบเป็นคนคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ยเลยครับผมก็เป็นแนวปกติไปแต่ว่าภาพที่มันออกมามันจะดูแบบ
ค่ะ
ดูคลั่งเหรอ
ดูคลั่ง
เหรอ
เพราะแต่ละ moment เราก็จัดเต็มไงแบบ
ใช่ ไม่คือผมอ่ะคือพี่เข้าใจไหมเวลาผมทำอะไรเงี้ยผมแบบไม่ได้คิดว่าแบบเฮ้ยเราจะดูเขาจะดูแบบประทับใจขนาดไหนอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยอันนี้มันแบบน่าทำว่ะยังไม่มีใครเคยทำลองทำดีกว่าอะไรเงี้ยอย่างเช่นการ
เออ
เซอร์ไพรส์วันเกิดใต้น้ำอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยยังไม่ค่อยมีใครทำว่ะลองทำหน่อยละกันว่ามันจะเป็นไงอะไรเงี้ย
มันไม่มันตอบโจทย์ความอยากทำของเขาด้วยแหละหมายถึงว่าเขาอยากทำอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตเขาด้วยแล้วมันก็เป็นจังหวะที่เขาแบบเออทำให้เราอะไรอย่างงี้
อ๋อ แล้วเรา เออ แล้วเราเป็นคนที่ได้รับมันรู้สึกยังไงบ้าง
เออสิ่งที่เขาทำให้มันรู้สึกว่า
ตกใจค่ะ
เออ
ช็อกเอาพี่ก็ลงไปใต้น้ำแล้วแบบกางกระดาษตอนแรกนึกว่าดูแผนที่อ๋อไม่ใช่ <laughs> พี่สวัสดี
นั่นแหละลูกเขาเรียก
ก็ประทับใจนะไม่คิดว่าเขาคือบางทีเขาที่เล่นที่จริงไงก็คิดว่าเออบางทีเขาพูดเล่นหรือเปล่าแต่บางทีเขาก็ทำจริงอะไรอย่างเงี้ยใช่
นี่แหละเขาเรียกคลั่งรักลูก
ไม่ใช่ไม่ได้
ดูดิ
ไม่ใช่ก็คือพี่ลองคิดดูนะไม่ค่อยมีใครทำอย่างนี้ถูกไหมล่ะเราก็แบบ
ไม่ไงแต่ว่าใต้น้ำส่วนมากก็จะขอแต่งงานนะ
ก็เราไม่ได้ขอไง ใช่ครับ
แต่เขาบอกว่าใน YouTube ก็หวานเหมือนกัน
ผมเหงื่อแตกกันเนี่ย
YouTube เราทำด้วยกันนะรายการไปเที่ยว
เออเขาบอกว่าก็หวานเหมือนกันแต่แบงค์บอกว่าไม่ได้หวานขนาดนั้นหรือว่ายังไง
ก็ไม่หวานนะหวาน
ไม่ YouTube มันเป็นไลฟ์สไตล์มากกว่าเราไม่ได้มาเป็นแบบว่าเฮ้ยเธออุ้ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นแนวแบบเพื่อนๆที่แบบไปเที่ยวแล้วก็
ทำกิจกรรมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยลุยๆ
ใช่ แต่มันก็อาจจะมีบาง moment บ้างอย่างเช่นสมมติว่าเขากระเป๋าตังค์หายอะไรเงี้ยเราก็ต้องเป็นห่วงเพราะว่า
อ๋อเป็นคนขโมยไปไม่ใช่
เงินเราอยู่ในนั้นด้วยไง
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ
คู่เราเหมือนโดนจับตามองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันอึดอัดไหมหรือว่ายังไง
ค่ะ จริงๆก็ไม่
<laughs> ไม่นะครับปกติใช่
ไหมก็ปกติเนาะใช่
อืม
ค่ะ
แล้ว
พอเปิดตัวแล้วคนเข้ามาแซวเยอะไหมคะ
อย่างพิมฐาต้องรับมือกับเพื่อนแบงค์ยังไงเพราะว่าต้องมีคนแซวแน่หนักๆแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนแบงค์เหรอคะ
คนไหนบ้างที่แบบเพื่อนแบงค์ที่เออตัวจี๊ด
ก็จี๊ดหมดนะ
ก็จี๊ดหมดทุกคน่ค่ะ
ใช
พี่พิษเหรอ
ใช่พี่พิษ
พี่พิษเนี่ยชอบแซว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาคืนเขาได้ค่ะพี่พิษ
เออ
ใช่
ใช่ก็
คู่นั้นก็น่าแซว
ส่วนใหญ่ก็ ส่วนใหญ่ก็โอเคนะคะไลฟ์สไตล์ก็ไปกันได้เพื่อนก็กวนๆเหมือนกันแล้วก็กวนเขากลับแค่นั้นเองแหละ
เออ
อืม
ค่ะใช่
สู้กลับ
ใช่
สู้กลับค่ะชีวิตต้องสู้
คือพอมาอยู่กรุงเทพผมว่าพอพิมพ์เขาไม่ได้ค่อยมีเพื่อนที่อยู่กรุงเทพนะครับเขาก็จะมา
ค่ะ
อยู่กับเพื่อนๆของผมแล้วก็เหมือนแบบตอนนี้ก็สนิทกันไปแล้วอย่างเช่นแบบพี่เบส่อะไรเงี้ยก็เป็นแบบเพื่อนสนิทเขาไปตอนนี้
ใช ใช่ รู้สึกมีกลุ่มก้อนมากขึ้นมีภูมิคุ้มกันมากขึ้น
เลิศ
ครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
นะ
ครับผม
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณค
ะ
ครับ
เอาเด็กๆ
่ะ
อีกหนึ่งต้องที่
insert